สวัสดีค่ะ test test แง่ง สี มันก็จะแปลกตาไปจากคลิปก่อนๆเนี่ยนะคะ เพราะว่า มาสถานที่ที่แบบว่า มันก็จะไม่มี background หรือว่าภาพ บรรยากาศ เป็น <laughs> เป็นเหมือน ในคลิปที่ผ่านมานะคะ ก็จะ ความรู้สึกเศร้าๆแน่จักหน่อยเนาะค่ะ ที่แบบว่า เออ เรา อ่าอยู่ที่ เมืองไทยในวันก่อนๆนะคะ เมื่อ สาม สามสี่มื้อที่ผ่านมาเนาะค่ะ มันก็จะเป็นบรรยากาศแบบเขียวๆนะคะ กลับมาตรงนี้ อยู่นอร์เวย์ค่ะ หิมะ อยู่ในพื้นดิน อยู่บนพื้นดิน ปลาได้ ปลาเออเรดเป็นปลาเนื้อแดงค่ะ เป็นคล้ายๆปลาแซลมอนเลย แยกไปแยกบ่ค่อยบ่ไปแยกบ่ออก ถ้าเขาบอกว่าปลานี่เป็นปลาแซลมอนปลาคือเชื่อว่าเป็นปลาแซลมอน แต่ชื่อมันมันจะมีเป็นชื่อมันเนาะค่ะเนาะว่าปลาเออเรด แล้วรสชาติ ก็คือปลาแซลมอนค่ะ มาค่ะ หาแนวกินมากินนำกัน อืม ช่วยปลาร้าออกหน้าเลย อืม กินแมงดาค่ะ กินข้าวเอาพลัง ก่อนไปทำเวียกนะคะเนาะ นานๆกินเท่านึงแซ่บเลยค่ะ ปลาแซลมอน เพราะว่า นี่ค่ะรสชาติคือกัน เพราะว่าถ้าเป็นเนื้อปลาชนิด ที่คล้ายแซลมอนเนี่ยค่ะ ที่แบบรสชาติแซลมอนนี่มันต้องมันมันกินแบบ กินดิบมันจะแซ่บกว่า พริกจากสวน ได้มาประมาณกำหนึ่งเลยค่ะ พริกหลายได้มากำหนึ่ง เพราะว่ามันก็ต้องเอาแช่อย่างอื่นนำนะคะ กระเป๋าได้หนักสุด สามสิบสาม กิโล สำหรับที่ปามานะคะ สามสิบสาม คือแบบ ถ้า ถ้าได้เกินนิดนึงก็ สามสิบสี่ ก็จะ ก็จะได้ แต่ว่าคือ สามสิบสาม เนี่ยต้องเสียตังค์นะคะ เสียตังค์ที่แบบ จ่ายเพิ่มค่ากระเป๋าหนัก แต่สายการบินที่ปานั่งมานั่น เค แอล เอ็ม ได้ ยี่สิบสาม กิโล เสียเงินไป <laughs> ประมาณนึงอยู่ค่ะ ทั้งที่จริงไม่อยากเสียเลย แล้วของที่เอามาเนี่ย เสียเงินเยอะเกิน คือราคาของไม่ได้แพงขนาดที่จะเสียเงิน แต่บางอย่าง มันหาบ่ได้อยู่ตรงนี้นะคะเนาะ อืม ปลาใส่เครื่องของ ที่เป็นของขวัญลูกซื้อให้ไหมคะ แอร์ฟราย ปลาเนี่ยน้ำมันไหลเลย ยอดมะม่วง ผักที่ปามาเนี่ยค่ะ สามารถกินได้อีกเทื่อนึง กินครั้งที่สองแล้ว <laughs> กินในบ้าน กินบ่สะใจ เอา เอาน้ำมากินอีกอยู่ทางนี้ แล้วหลังจากนั้นก็จะกินผักตลาดแล้ว ผักตลาดก็คือผักสิ่งนี้นะคะเนาะ ก็กินเป็นสลัดไป แซ่บคือกันนะคะ แต่ว่า จังเสียมันซื้อกินบ่ได้ พริกหยวกพ่อปรับปลูกอยู่สวนนะคะ กำลังใหญ่ ใหญ่แล้วแล้วค่ะ ภายในอาทิตย์นึงอะ ลูกใหญ่เท่านี้แล้ว ความเป็นแดดเนาะ พืชชอบ ขากลับจากไทยนะคะ เขามายุโรป ผู้ใดเปิดคลิปเขามา เห็นนี่ว่ามันช่องเอื้อยจินนะ เพิ่งมองกล้อง เห็นทรงผมเจ้าของค่ะ ขึ้นเครื่องมาตลอดทางจาก จากบ้านนะคะ มาลงประเทศนอร์เวย์เนี่ย ใส่แมสตลอดค่ะ ทุกคนใส่แมส เปิดแค่ตอนกินอาหารบนเครื่อง แต่ว่าช่วงสั้นๆในสนามบิน ในเมืองไทยบ้านเรา คือเขาจะไม่แจกอาหารให้กิน ปกติจะได้รับการแจกอาหารบนเครื่องบิน แต่ ช่วงที่โควิดเนี่ยไม่แจกอาหาร แต่ว่าตอนที่เราจะลงก็คือให้หยิบถุงอาหารลงไปด้วย คือไปเปิดปากกินข้างนอกแล้วแต่ที่ไหน ก้างปลา แต่ที่นี่ พอตะปามาถึงนอร์เวย์นะคะ เครื่องบินลงจอด พากันออกมาจากเครื่องบิน ย่างไผย่างมัน ปามาก้มหน้า ลง ลงดึงตะกร้านะคะ ในแท็กฟรี เพื่อที่จะซื้อเครื่องดื่มกลับบ้านนะคะ เงยหน้าขึ้นมาเห็นพนักงานเขาทักทายนะคะ เขาสวัสดี เขาก็ไม่ได้ใส่แมสนะ ปากะ มองไปรอบๆ คนอยู่ในนั้นบ่ใส่แมสจักคน มีปาคนเดียวที่ใส่ อ่า หน้ากากอนามัยนะคะ ปาก็คิดว่า เออ เดี๋ยวปาใส่ไปก่อน เดี๋ยวค่อยถอดทีหลัง มันประมาณเกือบประมาณเป็นเดือนแล้วล่ะค่ะ ที่เขาเปิดประเทศเนาะ ไม่ได้เช็คถามหาวัคซีนอะไรเลย ในการขึ้นเครื่องบินอะไรเงี้ย ตั้งแต่จากประเทศไทยเขาก็ไม่มี ไม่มีการถามว่าฉีดวัคซีนอะไรหรือยัง บ่มีการตรวจวัคซีนค่ะ เขามาใน ประเทศนอร์เวย์ก็บ่มีการเช็คว่าเราได้รับวัคซีนบ่ อืม นั่นแหละค่ะ แล้วยิ่งมา มารับเอากระเป๋าอ่ะ ทุกคนคือเปิดหน้าแบบรู้กันเลยว่าประเทศนี้ไม่ต้องใส่แมส แต่เชื้อโรคมันก็ยังคงอยู่นะคะ พูดถึงยิ่งปานี้มาจากประเทศไทยเนาะ จังหวัด ที่ไปอยู่เนี่ย รู้สึกว่าคนต่างจังหวัดเขาเนี่ยจะต้องกักตัวนะคะ ลูกใหญ่ พออยากเอาสาไปปู นั่งเก็บเขาบักพริกอยู่สวนที่พ่อปลูกไว้ ป่านนี้สงสัยลูกบ่อยู่แล้วบ่ยากบ่หยังแล้ว สงสัยเก็บไปวางขายแล้วค่ะ ถุงละห้าแล้ว ให้คนแถวนั้นได้กินแบบพริกราคาแบบห้าบาทนะคะ พอได้ค่าไฟเนาะ ค่าไฟหด หดผักช่วงนี้โอ้ ได้ใช้น้ำหลายเด้อค่ะ เพราะว่าฝนนี่ตกมานานๆตกมาเทื่อ ตกมาก็ไม่ได้รดน้ำวันสองวัน หืม เขาติดมือ เป็นข้าวที่นุ่มมากค่ะ จับมันปากค่ะ น้ำมันของปลา เพื่อเขาซื้อติดมือหน่อยลงนะคะ อืม เครื่องปั่นปั่นบ่ละเอียดค่ะ ก้างปลาร้า อืม อันนี้กินกับปลาร้าก็ได้ค่ะ แซ่บอยู่ คือแบบว่าเป็นผักแหนม ผักเนาะ กินกับพวกน้ำพริก พวกป่น น้ำข้าวปุ้นก็สิแซ่บไหมค่ะ ช่วงนี้กินอาหารบ้านเฮาเนาะค่ะ มีผักให้กินแบบสะใจเลย ผักทั้งผลไม้บกม่วงกำลัง ทยอยสุกนะคะ อืม ป่านนี้คือสิออกหลายแล้วแหละ ยอด ก่อนมาปัดเด็ดเด็ดเด็ดมา <laughs> ถ้าบ่กินลาบก็บ่ค่อยได้เด็ดค่ะ แต่นานๆที่ได้กินลาบเทื่อนึง พ่อเฮ็ดลาบแซ่บ เนื้อน่ะเป็นแบบ สีส้ม ธรรมชาติ มื้อปาจะมานะคะ ปาย่างไปในสวนนะ ไปเห็นเห็ดขึ้น เท่านี้เท่านี้เท่านี้ แต่ละหัวก็สิมีทั้งหัวน้อยหัวใหญ่นะคะ พรึดเต็มดินแถวแถวนั้นเลยค่ะละแวก เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ละแวก อืมนั่นแหละค่ะเวิ้งเวิ้งนะคะ เวิ้งนั้น แต่ว่าปาบ่รู้จักว่าเห็ดอิหยังดอกค่ะ แล้วก็ไม่ได้คิดสงสัยว่าจะเก็บหรืออะไร บ่กล้ากินนะคะ <laughs> นอกจากว่า <coughs> จะมีคนเก็บมาให้แบบ ที่เพิ่นไปเก็บเป็นนะคะ พี่น้องเจ้าของเนี่ย แต่ว่า ลางเทื่อก็ เก็บเห็ดมาเอามาให้กันก็ ลางเทื่อก็เป็นตาย้านอยู่ค่ะยิ่งเราบ่รู้จักเห็ดนะคะก็ต้องระวังเนาะ เห็ดละโงกละงากน่ะ คัน พิษเห็ดเนาะค่ะเนาะเอาบ่คืนนะคะ เสียชีวิตได้ อืม พริกหวาน กับเดี๋ยวนี้ท่านได้ไปเก็บ แมงมันค่ะ โอ้ไปไปรอบนี้ หลังจากที่บ่ได้ไปเป็นสิบกว่าปีนะคะ ประมาณสิบห้าสิบหกปีแล้ว ว่าไปไปช่วงสงกรานต์เนี่ยล่าสุด ที่ไปกับลูกเนี่ยตั้งแต่ลูกอายุ ประมาณสามขวบ แล้วก็บ่ได้ไปอีกเลย ช่วงมีนาเมษาพฤษภา รอบนี้ดีค่ะได้ไปช่วงนี้ ได้เก็บผักติ้ว ได้เก็บแมงมัน ได้เห็นหน่อไม้ออก มะม่วง ถ้าจะติดใจแล้วไปช่วงนี้ แต่บ่รู้ยามใดจะได้ไปอีกค่ะ อืมกินไปกับเพื่อนนะคะ กินปลาร้าคือเพื่อนค่ะ ขออภัยด้วยค่ะสำหรับผู้ที่มาเห็นคลิปนี้ พาทำอะไรพากินอะไรคือ นี่เลยอาหารเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นแบบไลฟ์สไตล์นะคะเพราะว่าการชอบของคนเราบ่คือกันเนาะ ปาเกรงใจอยู่ค่ะมาชวนอิหยังกินแจ่ว แจ่วใครก็มีไหม แต่อย่างน้อยปาก็มีใบมะม่วง กับ ยอดตูมซาโอะ เหมือนคลิปก่อน ทั้งออกผลทั้งออกยอดค่ะ ช่วงนี้เลย หมอดู ผู้ใดเชื่อหมอดูฮะหมอดูทักปะว่า มีคนเอาชื่อเราไป ชื่อวันวันเกิด ไปทำอะไรสักอย่าง ไม่ใช่ในทางที่ไม่ดีนะ แต่ว่าจิตเฮาเนี่ยถ้าเฮาบ่ไปโฟกัสหรือไปเชื่อนะคะที่จริงหมอดูอะปานับถืออยู่ค่ะเพราะว่าแม่นจริงๆนะคะ แต่ว่าถึงคนจะเอาเอาชื่อเฮาไปผูกไปหยังถ้าสมมุติว่า บุญของเราหรือว่าศีลของเรานะคะเนาะถ้ามันเสมอกันหรือว่า ถ้าสมมติเขาจะเอาไปทำในทางที่ไม่ดีนะคะเนาะแล้วโตเฮามีสิ่งปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ มันก็จะไม่เป็นผลสำหรับคนที่จะไปทำอะไรเนาะคะเนาะ นั่นแหละอันนี้ ถือว่าปัดเสื้อหมอดูนะคะที่หมอดูทักนะคะเนาะแต่ว่ามันก็มันก็ไม่เสมอไปหมอดูก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะที่จะ อ่าพูดตรง หรือถูกกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะอาจจะแบบว่า ปัดเสื้อประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือหลายอยู่นะคะเนาะ งมงายไหมก็ก็แล้วแต่คนคิดนะคะคนเราจะมีความเชื่อแต่ละอย่างบ่คือกันเนาะค่ะ ลูกกระถินหมดแล้วมั้งเนี่ยหมดแล้ว ดอกมันค่ะ อืมยอดใหญ่ๆเลย นั่นแหละค่ะ ถ้าคิดเข้าข้างตัวเองนะคิดว่าเอ๊ะเขาจะเอา เอาไปทำอะไรคือจะเอาเราไปผูกเรื่องอะไรนะคะเนาะเอาชื่อเอา วันเดือนปีเกิดของเรา แต่มันก็เป็นการแค่การทำนายมาค่ะ ซึ่งถ้าจะเป็นจริงๆก็คือที่ปากกาวมานะคะเนาะว่าถ้า ถ้าเขามีบุญพอหรือว่าบุญเราเท่ากันนะคะเนาะ อาจจะได้เกิดสิ่งนั้น ถ้าสมมุตินะคะ มันจะมีคือแบบว่าเราเคยได้ยินมาบ่ค่ะว่าการไปทำนั่นทำนี่ ทาง เว้าไปเรื่องไสยศาสตร์เด้อค่ะ อ่ามันมันมันเกิดขึ้นได้จริงแล้วก็สามารถเฮ็ดได้จริงอย่าไปบ่ได้ไปท้าบ่ได้ไปอิหยังเนาะค่ะเนาะแต่ว่า อ่าถ้าถ้าบุญเรามีนี่ก็คือมันมันจะต้านมันจะช่วยเนาะความคิดที่ปาคิดว่า ไปเฮ็ดให้ผู้นั้นผู้นี้มัก แล้วถ้าสิ่งนั้นมันเสื่อมแล้ว ถ้าทำให้เขาชอบช่วงเวลาหนึ่งเขาชอบมากว่า เราไปทำใช่ไหม แล้วทีนี้ พอ สิ่งที่เราต้องรักษากฎอะไรล่ะในการที่เราจะไปทำ เรารักษาไม่ได้เราอาจจะเสีย เราอาจจะเหมือน ไปไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วทำไม่ได้ แล้ว อันนั้นเป็นมนต์ดำนะคะส่วนเป็นมนต์ดำ แล้วทีนี้มันมนต์มันเสื่อมนะคะมนต์ที่เขาให้มามันเสื่อม เรารักษาไม่ได้ แล้วคนที่อยู่ด้วยกันอ่ะที่ว่ารักๆกันใช่ไหม ก็เลิกกันไปเพราะว่า มนต์เสื่อมแล้วไง พื้นฐานไม่ได้รักกันอันนี้กรณีของการเฮ็ดมนต์ใส่เพื่อที่จะให้คนนั้นมา มักเนาะค่ะ อย่าไปหาเฮ็ดเนาะค่ะอย่างแรกเลยบาป ถ้าเขารักรักที่เป็นตัวเรารักที่ ที่อ่าเป็นนิสัยจิตใจของเราโดยแท้ๆไม่ใช่ไปทำมนต์ทำเสน่ห์ใส่เขานะคะเนาะ อันนี้ซุมื้อนี้มีป่ะค่ะแต่ก่อนน่ะมีอยู่ แต่ว่าที่แน่ๆการดูดวงทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่แล้วก็ ศาสตร์ของการดูดวงเป็นอะไรที่แบบว่า น่าทึ่งมากคน คนที่ดูคนที่ สัมผัสเนาะค่ะเนาะก็จะรู้ แล้วก็ดูดวงตัวเองป่าเนี่ย ล่าสุดนี้มีคนชวนไปดูดวงนะคะ ป่าบ่เคยดูดวงอีกจักเทื่อตั้งแต่ ตั้งแต่มีแฟนค่ะ ไม่กล้าดู บางเหตุผลทำให้ไม่กล้าดูนะคะ แต่ ยิ่งหมอดูที่ว่าแม่น ถึงไม่แม่นก็ช่าง ตั้งแต่มีแฟนแล้วไม่เคยไปดูแต่ตอนเป็นวัยรุ่นก็ไปดูนะคะเพราะว่าแถวบ้าน มีมีคนดูดวงที่แม่นนะ ยื่นยื่นวันเดือนปีเกิดให้ ก็ทายมาเลยคือแบบว่า ตรงเลยนะคะเนาะ นั่นแหละ นั่นแหละค่ะ อ่ะ อิ่มแล้วค่ะบัดนี้ โอ้โห อร่อยมาก เบิ่งกินปลา กินปลาไปชิ้นกว่าค่ะ เฮ็ดปลาสามชิ้น อร่อยมาก เข้ากัน อำลำไปนำกันลองซองเลยค่ะ พูดถึงเรื่องการดูดวงซะงั้น พูดถึงเรื่องการแบบ <laughs> คุณไสยซะงั้น เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเนาะ ขอบคุณที่นั่งฟังกันมาถึงตอนนี้นะคะเนาะ คิดดี ทำดีนะคะเนาะ พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนไม่ได้ช่วยเรานะคะเนาะ การดำเนินชีวิตเป็นของเราเอง การที่จะทำให้เกิดสิ่งดีนี้ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่อยู่ที่ตัวเรานะคะเนาะ สวัสดีอีกรอบค่ะ บายค่ะ